เมื่อวานนี้ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยพอฝนตกถึงแม้เมื่อวานเนี่ยไม่ใช่วันทำงานคิดดูนะเมื่อวานเป็นวันหยุด
ใช่
ถ้าเป็นวันทำงานเนี่ยสถานการณ์เนี่ยโอ้โหน่าจะสาหัสกว่านี้
โอ้โฮ กว่าจะกลับถึงบ้านกันได้น่าจะใช้เวลาเยอะเลยแหละ
ใช่ไหมครับ แต่เมื่อวานก็หนักเพราะอะไรเพราะว่าพอฝนตกลงมาปุ๊บปรากฏว่าน้ำท่วมในหลายจุดจนกระทั่งเกิดภาพนี้ขึ้นมาครับ
ผมขี่รถอยู่ในน้ำแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ผมประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากขี่บนถนนกลายมาขี่บนน้ำไปแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
อื้อฮือ
คือแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยระดับน้ำมันไม่ได้สูงมาก
ผมขี่รถ
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่
อยู่ในน้ำ
ก็คือประมาณครึ่งล้อเนี่ยยังพอไป
ยังพอไปได้
โอ้โห
ได้เพียงแต่ว่าพอรถมันเยอะแล้วค่อยๆขับค่อยๆขี่กันเนี่ย
ตอนนี้ผม ประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากขี่บนถนนกลายมาขี่บนน้ำไปแล้ว
ก็เลยทำให้การจราจรค่อยๆไปก็เหมือนจะรถติดนะครับคุณผู้ชม
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
แล้วก็ทำให้คนที่เป็นผู้ประสบเหตุก็เลยคล้ายๆกับแหมขอเป็นนักข่าว
มันจะท่วมตอนไหนเนี่ย โอ้โหขี่บนน้ำนะครับตอนนี้
ครับ
ขอเป็นนักข่าวรายงานสถานการณ์กันหน่อย
กลัวมากเลย ไปไหนมีแต่น้ำครับ
แล้วปรากฏเมื่อวานนี้เนี่ยฝนมานะตามรายงานก็คือตั้งแต่ สี่ห้า โมงนะครับพอฝนตกลงมาหนักปุ๊บคุณผู้ชมก็คือมันเหมือนกับว่าระบายน้ำกันไม่ทันเพราะฉะนั้นน้ำที่มันรอการระบายเนี่ยมันก็ท่วมในหลายจุดนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพชั้นในดินแดงห้วยขวางวังทองหลางบึงกลุ่มคันนายาวจตุจักรหลักสี่บางเขนดอนเมืองสายไหมบินบุรีคลองสามวาหนองจอกเหนื่อยคือแทบจะทุกที่เลยของกรุงเทพนะครับคุณผู้ชมที่เห็นว่าฝนตกหนักสุดก็คือในเขตหลักสี่แล้วแถวแจ้งวัฒนะเวลาฝนตกหน่อยนึงเนี่ยน้ำมันก็ท่วมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ ไม่ต้องด ไม่ต้องฝนตกก็ติดหนักกันอยู่แล้ว
อันนั้นไม่มีฝนก็แย่
ใช
เมื่อ่วานมีฝนยิ่งหนักไปกันใหญ่อย่างที่บอกแต่ว่าดีนิดเดียวก็คือว่าเมื่อวานวันหยุดแต่วันหยุดคนก็กลับจากการท่องเที่ยวไง
ครับ
กลับจากการไปเที่ยวต่างจังหวัดขับรถกลับมากรุงเทพเอามาเจอฝนตกมาเจอน้ำท่วมเออมันก็หนักแบบนี้นะครับวิพงวิภาวดีรังสิตเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับรถติดกันอย่างหนักเลย
อา โอ้โฮติดหนักไปอีกเลย อืม
อ่ะรวมไปถึงอีกนี่แถวไหนเนี่ยเอาวิภาวดีขาเข้า
วิภาวดีวิภาวดีขาเข้า คือนอกจากวิภาวดีแล้วเนี่ย ราชพฤกษ์เองก็หนักไม่แพ้กัน เพราะว่าด้วยความที่ฝนมันตกลงมาเนี่ย น้ำมันรอการระบาย มันก็ท่วมไปแบบนี้ รถก็เลยไม่สามารถใช้ความเร็วได้ ก็รถติดกันไปอีกเหมือนกันนะฮะ ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกคุณผู้ชมแจ้งวัฒนะ ทั้งใต้ทางด่วนเองเนี่ยก็น้ำท่วมนะฮะ
ครับ
รถเคลื่อนตัวได้ค่อนข้างช้า และเช่นเดียวกันกับถนนแจ้งวัฒนะเองก็รถตก เอ่อ ฝนตกเนี่ยน้ำก็ท่วมเหมือนกัน ก็กลายเป็นคลองเลยคุณผู้ชมหลายคนถึงขั้นแซวกันเลยว่า โอ้โห ตกทีไรอยากจะขับเรือทันที เพราะน้ำมันท่วมค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีการรอระบายกันแบบนี้
อืม
ก็เลยต้องมีการออกมาเตือนกันว่าเวลาขับรถในสถานการณ์ที่ฝนตกหนัก น้ำรอการระบายต้องระมัดระวังกันด้วย อย่าใช้ความเร็วเยอะเกินไปนะฮะ
เอออันนี้ก็ช่วงนี้อาจจะต้องตั้งรับให้เยอะหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็พอเปิดทำงานแล้วเนี่ยถ้าฝนตกตอนที่เลิกงาน
ครับ
ก็จะทำปกติรถติดอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดน้ำท่วมนี่ยิ่งหนักไปกันใหญ่เลยนะครับแต่กรุงเทพเนี่ยก็ระบายเร็ว
ใช่ ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ